เรายังเหลือภารกิจที่ 3 อยู่ ซึ่งภารกิจนี้นะคะ จะเป็นภารกิจตัดสินด้วย งั้นเราจะไปอ่านสารท้าช็อกกันเลย ให้ทั้งคู่ต่อราคาสินค้าที่อยากได้ โดยให้ต่อแบบตัดตัวเลขข้างหลังออก 1 ตัว เช่น ของราคา 1,000 บาท ให้ต่อเหลือ 100 บาท
ใครจะขาย
ซึ่งนะคะเรามีกติกาอยู่ว่าทั้งสองคนต้องทำตัวเหมือนเป็นคนซื้อของปกติ และหากเลือกซื้อของชิ้นไหนแล้วไม่สามารถเปลี่ยนชิ้นได้
ตัวนี้มี2ตัวนะครับ เป็น limited ครับตัวนี้
อันเท่าไหร่อ่ะ
อันละ1,000ครับ
อันละ1,000
ใช่ครับ
ลองได้ป่ะครับ
ลองได้ครับลอง
มีสองสีอะครับ
ใช่ใช่ครับ
ลดอีกได้ไหมอ่ะ
อันนี้ลดพิเศษแล้วครับ
ลดอีกได้เปล่า100ได้ปะ100ได้ปะ
750ได้ไหมครับ
ร้อยเดียวอ่ะนะ
ได้ครับ อันนี้ให้เป็นราคาพิเศษทางร้านเลยนะครับ
750หรอพี่ต่อเมื่อกี้ไม่ให้อ่ะ
อ๋อพอดีว่าน้องเขาต่อ
ไม่ขอได้ไหมอ่ะนะเหมือนกันมีแค่2อันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็น limited ครับ
โอเคเท่ากันนะ
พอดีเลยขายหมดเลย อะไรครับ
เหลือ100เดียวเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอ้เมื่อกี้หนูมาต่อทำไมไม่ให้หนูอ่ะ
อ๋อพอดีว่า
คือเขาตกลงซื้อขายกันแล้วค่ะคือพี่ผู้ชายคนนี้ได้
อะไร แต่ฉันมาก่อนเธอ
มาก่อนแล้วยังไงคะเขาตกลงซื้อขายแล้วถูกไหมคะพี่
พี่เห็นใช่ไหมว่าหนูมาก่อนพี่ก็เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมว่าหนูมา
มาแล้วยังไงคะ
ละครเวทีนี่ต้องเรียกเลยนะสองคนเนี้ย
ยังไง
ใช่ไหม
ใจเย็น
เอาอ่ะก็จะเอาแล้วยัง
ใจเย็น ครับเงียบครับเดี๋ยวถามมีคนขายครับว่าใครมาก่อนเดี๋ยวใครมาก่อนครับ
มีเรื่องแน่วันนี้จริงๆไม่ใช่แต่พี่ตกลงซื้อขายให้หนูแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ฉันก็ต้องได้ถูกไหมทำไม
เดี๋ยว
ทำไมวะ
ก็ฉันมาก่อนอ่ะ
การทำไมจะเอา
อันนี้ของผม
อันนี้ของผม
วาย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 
เอามา
ถุงเลยใส่
เอามา
แว่น100เดียวแต่แย่งกันทำไมถ้าไปบอกใครอายจะตายซื้อแว่นละร้อย
แว่น พี่ให้มันไหมอะกล้าให้ไหมอะแล้วหนูก็จะเอาเนี่ยในสิ่งที่มันอยากจะได้เพราะหนูต้องการทำไมจะเอายังไง
ทำไม
อันนี้ของผมมันยังไม่ได้ใครนะมีอันนี้
สรุปมีกี่อันคะพี่
เดี๋ยวเราไปเอาอีกจากร้านหนึ่งมาให้ครับ เก็บไว้ในสต็อก
อย่าทะเลาะกันเลย
มีใช่ไหมคะสรุป
ครับ
อย่างนี้พี่เขาก็ชนะภารกิจสิคะพี่ใช่ไหมอ่ะก็มีอีกอันนึงเขาก็ชนะสิคะ
ต้องไหนกันเอาเป็นว่าพี่ภัทรเป็นอันสำเร็จภารกิจอยากซื้ออะไร
หมวก
อยากได้หมวก
หมวก
เจ๊มีร้านหนึ่งเดี๋ยวแนะนำให้
มา
นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
เลือกเองไม่ได้เหรอ
เชิญค่ะ ดูเป็นอะไรดีคะ
หมวกครับ
เป็นรุ่นไหนดีคะแซ่บเวอร์นะคะน้องที่นี่
พี่ช่วยเลือกหน่อย
ไม่ได้
ไม่รู้อันไหนสวยอะ
ไม่ได้มันเป็นกฎ
น้องคะเบาๆหน่อยนะคะของพี่มาแพงนะคะ
ครับ เท่าไหร่อะครับ
ตัวนี้อยู่ 3,000 ค่ะ
3,000นะครับ
ธรรมดาพี่ขายอยู่ 3,900 ว่าวันนี้ดูเงียบๆพี่ก็เลยเซลล์ให้
พอดีผมมีติดตัวมา300ครับไม่ได้จริงอะครับ
อ่ะน้องมาตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
300ไม่ได้เหรอพี่
น้องคะตัวเองต่ออ่ะคือดูนิดนึงค่าที่พี่ไม่ใช่ถูกๆนะคะเดือนนึงไม่ได้แบบว่า 2-3 พันหรือว่า 4-5 พันนะคะน้องพี่ไม่ตลกนะคะน้อง
งั้นเดี๋ยวเดินดูก่อนดีกว่าครับ
ค่ะได้ค่ะ
มันเป็นภารกิจน้องต้องทำให้ได้ fighting ไว้แก หมุน
น้องมีตังค์300น้องไม่ควรมาเดินที่นี่นะคะจริงๆพี่บอกตรงเลยหน้าตาก็ดีอ่ะพกตังค์300อย่างนี้หรอ
เอาไงดี
ไม่ได้หรอกค่ะน้อง 3,000 ไม่ใช่300อ่ะถ้า500แล้วมาต่อ300อย่างเงี้ยไม่น่าเกลียดแต่อันเนี้ย3,000นะคะน้องไม่ใช่น้องอาศัยหน้าตาดีแล้วน้องอ่ะจะมาบอกว่าพี่ถ้างั้นน้องเอาฟรีไปเลยดีกว่าไหมถ้าบอกมาบอกพี่ว่า300อย่างนี้ค่าปลาอาหารพี่จะกินที่ไหนลูกพี่อีกก็มีพี่ต้องดูแลลูกนะคะดูเกรดนิดนึงก่อนค่ะของเราอ่ะเนี่ยรุ่น Limited Edition พี่นำเข้ามีค่าภาษีนะคะน้อง
300พี่
ไม่ได้ค่ะยังไงก็ไม่ได้
งั้นขอฟรีก็ได้ครับ
300ยังไม่ได้ยังจะขอฟรี
300นะครับ
แล้วพี่จะได้อะไร
เดี๋ยวผมช่วยโปรโมทร้านให้พี่นะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลย
โปรโมทยังไงคะคือเขาจะรู้จักน้องเหรอคะ
รู้จักครับ
เป็นใครอะคะ
ผมเป็นนักแสดงครับ
พี่ไม่เคยรู้จักเลยอะค่ะ
ผมชื่อเจครับ
เจเจไหนไม่รู้พี่ก็ไม่เคยรู้จักเลยอะค่ะน้องอะมีคนติดตามน้องอยู่ที่เท่าไหร่
อุ้ยมีหลังคนติดตามเลยอะ
100 คน200 300
ดูถูก
follow ผม 96,000 ครับ
96,000
96,000พี่คิดดู
กี่ครั้งคะน้องจะลงให้พี่กี่ครั้ง
10 ครั้งผมลงให้พี่10 ครั้ง
จะเอาอะไรมาการันตีให้พี่ว่าน้องอ่ะจะเอาไปโปรโมทให้พี่ได้ว่าพอน้องเดินออกจากไปตรงนี้ไปแล้วอ่ะพี่ก็ไม่มีเบอร์น้องพี่จะไปติดต่อน้องได้ยังไงเฮ้ยน้อง
เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ไง
ถ้าเกิดน้องไม่โปรโมทให้จริงอ่ะพี่จะไปตามเอาตรงนี้จากใคร
ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนไว้เลยถ้าผมไม่ทำนะพี่แจ้งความเลย
ให้กันละกันหยวนหยวนโอเคค่ะถือว่าผ่านภารกิจค่ะ
และตอนนี้นะคะภารกิจที่3ของเราก็ได้เสร็จสิ้นไปอย่างสมบูรณ์แล้วเป็นไงคะถามความรู้สึกนิดนึงได้ค่ะว่าเจอเรื่องเซอร์ไพรส์กัน
อันนี้ shock จริง <laughs> shock จริง shock เกิน
shock จริง
พูดไม่ออกอ่ะ
ค่ะงั้นเรามาสรุปผลกันดีกว่านะคะเป็นไงว่าทั้งสองหนุ่มนั้นทำภารกิจสำเร็จทั้งคู่เลยแต่พี่ภัทรมีคะแนนนำ2คะแนนแต่เจเจมี1คะแนน3-2พี่ภัทรเป็นผู้ชนะ
น้องมันแค่เกม
และในลำดับต่อไปนะคะ เราจะให้ผู้ใหญ่ใจดีทางนมเมจิกช็อกโกมอลมามอบ gift set น่ารักน่ารักให้กับสองหนุ่มค่ะสวัสดีค่ะเป็นตัวแทนรับไปเป็นไงบ้างคะวันนี้
ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาร่วมภารกิจสุดช็อกกับเรานะคะ ยังไงฝากอุดหนุน อย่าลืมอุดหนุนนมเมจิช็อกโกมอลที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ
และถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมสุดช็อกกับเราทางนมเมจิกช็อกโกมอลนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ของ CP-Meiji Thailand ค่ะ ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ สนุกมากพูดเลยสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งหมดนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย